สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนี้จะมีเรื่องเด่นอะไรไปรับฟังกันค่ะ สัปดาห์ที่สาม งานมีอุปสรรคมากขึ้น ในวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพอริร่วมกับดาวพฤหัส ซึ่งดาวอาทิตย์ก่อนเนี้ยนะคะ ก็ไม่ค่อยเด่นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจอสุริยุปราคาทำให้แสงดับลง ซึ่งดาวอาทิตย์จะแทนเรื่องของการงานของคุณค่ะ ทำให้สิ่งใดที่ทำในช่วงเวลานี้จะเข้าสู่โหมด เหนื่อย ยาก มีอุปสรรค ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมานะ ในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานั่นเอง ที่บางทีเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดมาก่อน เราก็จะต้องมาแก้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอาจจะต้องลงทุนหรือว่ามีการเสียเงินอะไรบางอย่างเพิ่มเติม เพื่อแก้ปัญหาให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ จึงอยากให้คุณค่ะ วางแผนจัดการให้รอบคอบ และอุปสรรคนี้นะคะ ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของเงินและลูกค้าหรือลูกน้องบุตรหลานบริวารของคุณค่ะ บางทีอาจจะต้องแก้ไขงานให้กับลูกค้าแบบแก้แล้วแก้อีกอะค่ะ จนคุณเครียดไปเลยนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยยังสัมพันธ์กับเรื่องของบริวารของคุณ ทำให้ลูกลูกน้องของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะทำงานผิดพลาดได้โดยง่ายค่ะ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ดาวเกตจะโคจรมากระตุ้นตัวคุณค่ะ ทำให้ในวันนี้นะคะ และต่อจากนี้ค่ะ ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้าง บางทีเรามีปัญหาอะไรเยอะอะค่ะ ก็เลยทำให้เราเกิดอารมณ์ร้อน จนเกิดเหตุปะทะกันได้นะคะ หากคุณออกทำงานต่างจังหวัดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องคอยตรวจเช็คเรื่องของสภาพรถให้ดีด้วยค่ะ มีโอกาสรถเสียได้นะคะ จุดที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นยางรถยนต์และหม้อน้ำรถยนต์นั่นเอง สัปดาห์ที่สี่ ระวังอารมณ์เสีย ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ แต่ว่าเป็นพินทุบาทนะคะ ซึ่งก็อาจจะเกิดเหตุปุบปับกับบุตรหลานบริวารและคนที่เราดูแล มีเหตุอันมาจากเรื่องของปากเสียงหรืออารมณ์นะคะ จนทำให้เสียงานหรือเสียความรู้สึกได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนในครอบครัวอาจจะมาจากเรื่องของหนี้สินนะ หนี้บ้านหนี้รถนะคะ หรือเรื่องของที่อยู่อาศัยมันเหมือนปัญหามันมีมานานแล้วก็ค่อยๆปะทุขึ้นนะคะ แล้วก็ผูกกันมันเหมือนเป็นงูกินหางอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ เลยทำให้เรารู้สึกมีความกังวลนะคะ หรือทุกข์ใจนะ กับบริวารนะคะ กับเรื่องของหนี้สินนะ เรื่องของบุตรหลานของเรานะคะ การเงินก็ยังเข้าสู่จุดตึงตัว คือการเงินเนี่ยเป็นอรินะคะ แต่กำลังจะโคจรมาเล็งลัคนาในเดือนหน้า ซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในจุดอริเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายเลยทำให้เหมือนเดือนนี้มันจะยิ่งมีความเข้มข้นในปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราอะนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่ทำให้เขาไม่สามารถมาช่วยหรือมา support คุณได้อะทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองนะคะทำให้เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนดาวศุกร์เนี่ยก็โคจรเข้าสู่ภพอริอีก บางทีก็อาจจะมีปัญหากับคนรักหรือคนใกล้ชิดเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ เอาเป็นว่าอุปสรรคต่างๆอ่ะยังมีนะสำหรับคนพิจิก แต่ให้คุณ สบายใจว่าเดือนหน้าเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรมาเล็งลัคนาเรียกว่ามันจะมีเรื่องของการพลิกฟื้นนะให้กันกับคุณเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะพยายามรักษาใจหรือรักษาอารมณ์ของเราให้ดีนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายรายเดือนในเดือนนี้สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology มีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ